สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ สวัสดีเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ผมเบิร์ดโฮกุมัน ใครไม่มันกูมันครับ ที่ยอมพากย์แล้วก็พาทุกคนนะครับ ได้สัมผัสอรรถรส feeling เหมือนการแข่งนะ ก็ยินดีต้อนรับเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่ไหมครับทุกคน ช่วยกันกดไลค์นิดนึงครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ มีใครเล่นอยู่ไหมครับ คนแรกครับ สวัสดีคุณนารูโตะนะ สวัสดีครับ สวัสดีเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะ สวัสดีเลยครับ มีใครเล่นอยู่บ้างครับ มีใครเล่นไหมครับ เล่นครับ รออยู่เลย ได้เลยครับผม จัดไปครับ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยได้ไหมนะฮะ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ ครบ 2,000 เดี๋ยวเราลุยกันรอบแรกเลยครับ ขอเป็นผู้ชมก่อนครับ มาส่งของได้เลยครับ ได้เลยนะ มาครับ มาร่วมสนุกกันนะสำหรับในวันนี้นะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ ใครมาใหม่อย่าลืมกดติดตามกันนะครับยินดีต้อนรับเลยครับ ฝากกดไลค์กันหน่อยครับ ครบ 2,000 เราลุยกันรอบแรกเลยนะ ขอบคุณใบเฟิร์นที่ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะที่ช่วยแชร์ไลฟ์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีคุณอนาวินนะครับ สวัสดีคุณคนที่คุณอาจรู้จักนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณนารูโตะ93ด้วยนะ มาคนแรกเลยนะ สวัสดีคุณตองเก้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะ มีใครจะเล่นด้วยกันอีกบ้างครับ กับห้องพากย์ ROV มันนะฮะ มีไหมครับ มีใครเล่นไหม ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ ห้องครบ 2,000 เมื่อไหร่เดี๋ยวเรากดไลค์ครบ 2,000 เมื่อไหร่เดี๋ยวเราสร้างห้องรอบแรกนะ ช่วยกดไลค์นิดนึงครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณของขวัญจากทางคุณใบเฟิร์นด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับคุณใบเฟิร์น ขอบคุณมากๆเลยนะ ใครมีกังหันว่างครับส่งกังหันให้ได้นะ ช่วยกันทุกคนใช่ครับคนที่คุณอาจรู้จักขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอคนละไลค์นะจะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์มากๆขอบคุณคนละแชร์ด้วยนะขอบคุณนารูโตะที่ช่วยแชร์นะครับขอบคุณมากๆครับ กด Copy Link เฉยๆก็ได้นะ แชร์ไปไหนก็ได้นะครับจะแชร์หรือไม่แชร์ก็ได้นะ ขอแค่ Copy Link ก็พอแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม เอาครับจะครบ 2,000 แล้วครับเตรียมพร้อมเลยครับสำหรับห้องรอบแรกในวันนี้นะฮะ ก็เตรียมความพร้อมกันได้เลยนะเล่นกับทุกท่านอยู่แล้วนะครับยินดีมากๆนะ พร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมพร้อมไหมท่านผู้ชมทุกคนครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ ช่วงนี้แบบ มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ TikTok มันเหมือนไม่แจ้งเตือนกันนะ สวัสดีครับคุณทันเจโร่สวัสดีครับผมขอบคุณที่ช่วยแชร์เลยครับคุณนารูโตะน่ารักมากๆนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับจะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์มากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมตอนนี้ไลค์จะครบ 2,000 แล้วครับผมรอไลค์ครบก่อนนะ ใครจะร่วมสนุกนะครับกับใครไม่ทายกูทายนะครับก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะ เช่นเดิมนะครับ ระหว่างนี้ผมขออนุญาตเปิดหน้าจอรอก่อนแล้วกันนะ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับในช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะ หาข้าวหาปลากินกันยังครับ เข้าเกมแป๊บครับ ครับรอได้เลยครับตอนนี้ครับ กดไลค์ครบ 2,000 แล้วนะขอบคุณมากๆเลยครับผมคนดูพร้อมไหมเข้าเกมกันให้พร้อมนะครับผมจะได้บอกเลขห้องนะถ้าเข้าเกมพร้อมแล้วพิมพ์เลข8มาบอกผมเลยครับ ว่าพร้อมแล้วนะสำหรับเลขห้องนะครับ ผมสร้างห้องรอเลยครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามีใครจะเข้ามาจองหรือเปล่านะครับในรอบนี้นะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะที่รักทุกท่านนะครับ มีพร้อมกัน3คนนะท่านอื่นพร้อมไหมครับท่านอื่น พร้อมกันอยู่ไหมครับ8ครับเพิ่งตื่นโอเคครับเลขห้องตอนนี้พร้อมแล้วครับ328034ครับ328034นะใครเข้าก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยครับ328นะครับ034นะใครเข้าก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ ครับตอนนี้เข้ามากันเกือบครบแล้วครับสำหรับห้องในรอบแรกในวันนี้นะเข้ามากันครบแล้วครับงั้นเราลุยกันเลยครับไป
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เอาครับมาดูกันดีกว่าครับสำหรับในวันนี้ครับใครอยากตั้งชื่อทีมสามารถตั้งชื่อทีมกันได้เลยนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเฮ้ย เราเป็นผู้เล่นด้วยนี่นะ <laughs> แย่แล้วเราเป็นผู้เล่นแล้ว โชว์สเต็ปกันไปหน่อยแล้วกันแบนตัวอะไรดีวะนะครับ ขอหาตัวแบนแป๊บหนึ่งนะ เราก็ไม่ได้เล่นนานด้วยนะ แบนตัวอะไรดีนะ หาก่อน แบน ซิปแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
มาแล้วพี่ชายเพิ่งตื่นสวัสดีครับผม <laughs> แล้วผมก็ต้องลงเล่นด้วยนะ พี่เบิร์ดได้เล่นแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่น support เองนะผมไม่อยากเล่นเป็นตัวแบกนะผมชอบเล่นเป็นตัวโดนมากกว่านะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ขออนุญาตเล่น support ได้ไหม <laughs> ผมต้องเล่นไปด้วยพากย์ไปด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย หลงมาได้ยังไงก็ไม่รู้ โถ่เอ้ยพอเปลี่ยนระบบใหม่นี่หนักเลยนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
หลังจากพากย์มานานนะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มาเป็นคนเล่นนะ มา <laughs> เบิร์ดพร้อมร่อตีนครับชื่อทีมเรานะพร้อมร่อตีน คือเราน่าจะโดนพร้อมร่อตีนตลอดนะ อ่านชื่อทีมแล้วอยากเข้าห้องน้ำเลยครับผมไปเข้ามาแล้วนะ ทีมแอดหลงมานะครับพบกับทีมอะไรดี เลขเข้า6หลักเดาเอง1หลักใช่ไหมครับใช่ครับผมยังไงกดติดตามไปด้วยนะ กดติดตามไปด้วยครับ ยินดีต้อนรับเลยครับท่านผู้ชมทุกคนนะ เล่นเองพากเองครับ ทีมน้ำเงินเตรียมแพ้ได้เลยนะผมบอกก่อน เลือกตัวก่อนมี่เฮ้ยลืม เกือบลืม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมมัวแต่เซตเนี่ยไม่มีใครบอกเลย ผมก็ต้องหยิบเฮเลนที่จริงใจของผมมาก่อนครับ ไม่เป็นไรผมเปิดดามให้นะฮะดีแล้วเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์ทัน ไม่งั้นแย่แล้วนะ โถ่เอ้ยเราต้องมาลงสนามแล้วเนี่ยต้องตั้งใจเล่นหน่อยเว้ย คนดูสาเชื่อใจเน็ตอย่าปิงก็พอนะครับขอแค่นั้นนะ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ไลฟ์เลยครับคุณนารูโตะ พี่ได้เฉิดฉายแล้วเฮ้ยพี่เล่นเก่งนะ <laughs> แต่ปากเก่งกว่าแค่นั้นเอง <laughs> ขอบคุณมากๆครับมาใครกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะเก็บหน้า จะพากย์จริงจังแล้วพอดีรอบนี้คนมันน้อย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไปหน่อยนะฮะเลยมาลงเล่นด้วยสักนิดนึงนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมรู้เลยนะว่าชะตาผมจะเป็นยังไงนะถ้าผมเล่น กับคนดูทีไรนะ ชะตามันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ครับเตรียมความพร้อมเลยครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เพิ่งเข้ามานะ ใครมาใหม่ก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม call เกมเอง <laughs> เป็นไงมี call เกมด้วย โคตรตึงนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
ไม่เป็นไรผมเล่นตามเพื่อนผมจะเล่นเงียบๆผมพากอย่างเดียวผมเน้นพากนะ น่าจะโดนเล็งอยู่คนเดียวไม่รอดครับไม่รอด ไม่รอดอยู่แล้วครับ ไม่รอดอยู่แล้วนะผมบอกก่อน คนรีบเล่นดีๆนะครับ อย่าเสียชื่อเอ้ยไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อมั่นใจมั่นใจ ใครมันแบนต้นไม้วะ คิดว่าผมจะเล่นเหรอผมเล่นตัว main ผมอยู่แล้วนะเฮเลนนะ เฮเลนนี่คือตัว main ผมเลยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนพลิกเกมเอง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ไปครับ มารับชมกันเลยครับสำหรับในวันนี้ครับ ใครมาใหม่กดติดตามกันได้ครับโดนฟอร์เรนลำก็ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอ้ย เราเล่นให้เพื่อนนะครบ93แชร์แล้วครับ <laughs> ขอบคุณมาก
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
ขอบคุณที่ช่วยแชร์ให้เลยนะน่ารักที่สุดนะฮะ เอาครับขอบคุณมากๆเลยครับ มารับชมกันดีกว่า แม่ไม่ได้เล่นนานซะด้วยนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ไม่เป็นไรครับเราพร้อมนะฮะ มีใครรอเล่นเกมหน้าหรือเปล่าครับสำหรับห้องพากย์ ROV มันนะ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยครับใครอยากเล่นเกมหน้าก็ฝากกดไลค์กันให้ครบ 5,000 นะครับ มาสเตอร์เชฟไก่ครับอย่าไปกลัว <laughs> ผมครับโอเคครับยังไงพิมพ์เลขหนึ่งบอกเลยนะสำหรับใครที่รอเล่นอยู่นะมาเล่นด้วยกันนะครับสำหรับผู้ติดตามทุกคนเลยครับ ที่จะเข้ามาร่วมสนุกนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมแบนต้นไม้ตัวโกงแถมกลัวพี่เล่นด้วยนะครับ กลัวพี่ได้เฉิดฉายเหรอจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยครับ ผมไก่อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงแต่ระวังโดนไก่จิกนะ <laughs> เอาครับตอนนี้เราอยู่กับห้องพากย์ ROV มันนะครับ by เบิร์ดหกกุมันใครไม่มันกุมันนะครับใครที่จะเข้ามาร่วมสนุกก็เตรียมตัวเลยนะสำหรับห้องพากย์ ROV มันนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างแอดหลงมานะครับพบกับทางเล่นเองพากย์เองครับ ก็มารอดูกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ ระหว่างทั้งสองทีมนะ ก็แบนในเฟสแรกไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูครับ line up สักนิดหนึ่งครับว่ามีใครมาร่วมสนุกกันบ้างนะครับโอ้หน้าต่างนี้มันไม่เป๊ะนะเดี๋ยวผมขออนุญาต หาปร
ทีมขัองคุณเป็นฝ่ายเลือก
บนิดนึง อ๋อมันไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มันก็อาจจะแบบเพี้ยนได้อยู่แต่เดี๋ยวผมรอเข้าหน้าแบบหน้า observe จริงจังดีกว่า มันจะต้องปรับอีกนิดนึงนะครับ ผมไทยแอดเอ็มเอ้ยได้สบายมากนะมั่นใจได้เลยนะ คุณนารูโตะ ว่าไม่ได้แน่ๆ ไป support ที่จริงใจนะจะรอ sup ทุกท่านเองนะครับ แอดเล่น sup นะพร้อมเป็นเหยื่อให้นะครับพร้อมเป็นเหยื่อล่อ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แม่แต่จะเอา object ผม sensitive นี่คือโดนดักแน่เลยนะผมดูทรง ดีนะเนี่ย stream ในมือถือ ไม่ได้ stream ในคอมถ้า stream ในคอมนี่เล่นยากนะ มา พร้อมบวกพร้อมบวก ฝั่งตรงข้ามลิงเม็ดส้มนะครับเอ้ยอย่าไปกลัวครับมาสเตอร์เชฟ มาสเตอร์เชฟมาตบแอดเลยครับยินดีมากๆนะฮะ สวัสดีคุณพอสครับสวัสดีครับผมใครอยากเล่นก็ฝากกดติดตามกันไว้เลยนะห้องพากย์ของเราครับแต่ตะกี้นี้หลงมายังไงไม่รู้ครับเป็นการพบกันระหว่างแอดหลงมาครับพบกับทางเล่นเองพากย์เองนะครับตอนนี้ต้องมาเล่นเองแถมพากย์ไปด้วยนะ ก็ต้องดูว่ามันจะ challenging ตัวเองขนาดไหนนะครับ ไม่ได้เล่นเองพากย์เองมานานแล้วเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะพากย์อย่างเดียวนะครับเพราะขี้เกียจเล่นนะประเด็น เน้นพากย์ครับจะได้ฝึกพากย์จริงๆจังๆนะแต่อันนี้คือถ้าพากย์ด้วยเล่นด้วยนี่คือต้องสมองก็ต้องเล่นนะครับพากย์ก็ต้องพากย์นะทายไหมครับทายได้ครับอยากทายร่วมทายได้เลยครับ ใครอยากทายร่วมทายได้เลยครับตอนนี้ครับเกมการแข่งขัน โชว์เมกาหน่อยครับพี่เบิร์ดแหมดูตัวผมด้วยจะไปโชว์เมกายังไงนะ วันนี้คุณสโนบอลนะครับขอบคุณที่กดติดตามด้วยครับไปครับลุย กับห้องพากย์ ROV มันนะครับ ลุยเลยครับตอนนี้ เกมกำลังจะเริ่มครับดามมาครับมีเฮเลนเอนโซนะครับลาสนะครับไวโอเลตนะครับมูลาดนะขณะที่ไฮยาเตะฟอเรนติโนวูคองอิกกี้ซูก้าครับก็เป็นทางฝั่งทีมอย่างเล่นเองพากย์เองนะครับเฮเลนเมกาครับทายยังไงครับวิธีการทายครับง่ายๆครับถ้าใครอยากทายว่าใครจะเป็น MVP ฝั่งผู้ชนะนะครับทำแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมสอนให้นะครับวิธีการนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับหาคำว่า linktree/6 กุมันนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับพอเจอคำว่ากิจกรรมใครไม่ทายกูทายนะครับก็กดเข้าไปส่งคำตอบมาได้เลยครับว่าสมมุติว่าอยากทายว่าเป็นเฮเลนของผมนะครับผู้น่ารักเฮเลนที่จริงใจนะครับก็เลือกมาเลยนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมานะครับกรอกชื่ออะไรให้ถูกต้องกรอกข้อมูลให้ครบครับตรงนี้อาจจะเขียนว่าไม่ร่วมทายก็ได้แล้วส่งมาได้เลยนะครับก็รอลุ้นสิทธิ์การจองได้ฟรีๆครับถ้าใครพร้อมแล้วเตรียมตัวมาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ครับเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับเราไปดูกันหน้าของเกมเลยครับตรงนี้ครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันอีกทีนะว่ามีใครมาร่วมสนุกบ้างนะครับลงสนามด้วยเหรอครับต้องลงสนามนะเพราะว่า มันเห็นคนดูเล่นแล้วแบบอยากจะมันหมั่นเคี้ยวอ่ะอยากจะแบบตบสักทีต้องเลยต้องแบบเอ้ยลงมาตบซะหน่อยดีกว่า <laughs> ไปเวปากดีซะแล้วนะ ขอบคุณคุณสโนบอลนะครับที่กดติดตามด้วยนะครับใครอยากเล่นในเกมหน้านะครับฝากกดไลค์กันให้ครบ 5,000 นะครับก็รอลุยกันต่อในเกมหน้านะแต่ตอนนี้ผมก็ต้องตั้งใจเล่นก่อนนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปครับไปดูกันในเกมเลยครับ หยิบมาเป็นเฮเลนนะครับในเกมนี้ ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูครับมีไฮยาเตะฟอเรนติโนนะครับไฮยาเตะของเดียเป็นเจ้าของแมวนะครับแล้วก็คุณพงษ์คอสคิวเลอร์นะลิงนะครับชื่ออะไรเนี่ย
ศัตรูไปด้วยกัน
กิมูจีนะครับแล้วก็ทางมาสเตอร์เชฟอิกกี้นะตอง9 ซูก้านะครับขณะที่ทางฝั่งของเรามีทันจิโร่เอนโซนะครับโอลิแป้งนะครับเล่นเป็นลาสนะครับไวโอเลตของทางมิสเชวัสนะครับแล้วก็เฮเลนท่ากูบ้ากูละเอ้ยมูลาท่ากูบ้ากูล่าแน่ครับส่วนเฮเลนผมเองครับเบิร์ดเหมียวครับอ่ะฮิวให้ฮิวให้เฮ้ยอย่าแกล้งเพื่อนอย่าแกล้งเพื่อนผม
วาเนร่า มันสวดว่ายังไงนะ
ขอโทษแล้วขอโทษหมดอะน้ำตัวอยู่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยโดนแกล้งครับโดนแกล้ง
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
ครับหิวหิวหิวสดชื่นครับสดชื่นสดชื่น